ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านซาวลาบนะคะ เป็นอีกหนึ่งสาขา สาขาไหนเนี่ย
ทองหล่อ
สาขาทองหล่อ แต่ว่าจริงๆแล้วจะมีอีกร้านหนึ่งที่เป็นซาวอะไรนะ
ร้านเอกมัย
ซาวเอกมัย ร้านแรกอะคือซาวเอกมัย ร้านนี้คือร้านที่สอง คือซาวทองหล่อ อันนี้นะคะ
ไม่สาขานี้เขาขายแจ่วฮ้อน
ตำข้าวโพด นี่คือตำข้าวโพดแบบเผ็ดน้อยสูตรเด็ด ของแม็กกี้นะ
ของแม็กกี้ตรงไหน ของร้านเปล่า
ตอนนี้แม็กกี้สั่งมา
เฮ้ยแม็กกี้ต้องกินนี่ก่อนข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเด็ดมากเขาบอก
ไม่ใช่
ว่ามันหิว
เพิ่มสมอง
คือบอกเล่าก่อนนะว่าวันเนี้ย เมื่อคืนนอนดึกมาใช่ไหมแล้วตื่นมา train มาฟิตเนสตอนเที่ยง เสร็จปุ๊บ ก็ยังไม่ได้กินข้าวกินปลาอะไรเลย แล้วก็ไปทำหน้า แล้วตอนนี้เป็นเวลา 5:30ยังไม่ได้ อย่างหนึ่งเลยนี่ข้าวเหนียวอันแรก
ไม่ตั้งใจหรอกไม่มีเวลา
แล้วเราก็จิ้มน้ำ
อยู่
ตำข้าวโพดของเราไปเมื่อกี้นี้
หวาน
โหอันนี้ก็ดูเผ็ดมากอะ่ะ กินไม่ไหวนะ อันนี้ก็เป็นซั่ว มัวซั่ว ตำก๋วยจั๊บกากหมูได้ยินไหมนี่ แล้วเราก็สั่งวันนี้สั่งแจ่วฮ้อนไปอีก แต่ว่าด้วยความที่วันนี้งดเนื้อสัตว์นะ เราก็สั่งเป็นแจ่วฮ้อนปลาบึง
งดเนื้อสัตว์อะไร
ปลาอะไรนะ ปลาบึงปลาบึง
เราไม่ได้งดเนื้อสัตว์
เรางดไอ้นี่งดสัตว์ใหญ่และสัตว์สี่ขาและสัตว์สองขา แต่ว่ามันกินปลาได้อร่อยอะ คือซาวอ่ะเป็นร้านอาหารอีสานแบบฟิวชั่นเนาะ
ไม่ดั้งเดิม
ฮะ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยเหรอ
อืม
เป็นร้านอาหาร532เป็นร้านอาหารแบบดั้งเดิม แล้วก็จบข้าวเหนียวเลย แซ่บมาก ไปกินสาขาเอกมัยบ่อยมากนะคะตอนนี้เขาเปิดสาขาใหม่ก็เลยมาลอง อร่อย สาขาทองหล่อนะคะเขาจะเน้นเป็นแบบ
ทองหล่อ
อีสานฮอตพอตจะเป็นแจ่วฮ้อน แล้วคือแบบ
ไม่เอาแจ่วขม
แล้วคืออร่อยทุกอย่างเลยอะแล้วก็มีเมนูแปลกๆเยอะเลยนะ
แจ่วขมนี่คือมันใส่ดีบัวปะ
ดีบัว
เขาก็จะเน้นเป็นแบบเมนูปลาอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะ
เอาไม่เอาอันนี้ใช่ไหม ไม่เอาเอาไปทิ้ง
มีปลาแปลกๆเยอะมากเลยอะ
ไอ้แจ่วอันนี้ค่ะไหน
ปลาที่เราแบบไม่เคยกินมาก่อนแต่ว่า
อันนี้ อ๋อแจ่วขมไม่ดีบัวไม่เอา
พอเอามาทำเป็นปลาย่างบ้างมาทำเป็นเมนู
เอาแจ่วแต่ไม่ใส่ขมได้ไหม
นั้นเมนูนี้อย่างเงี้ยคืออร่อยมาก เขาบอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในคุณภาพของอาหารจากซาวลาบ สะอาดแล้วก็ปรุงด้วยความพิถีพิถันอันนี้เชื่อจริงๆเพราะว่าแต่ละเมนูอ่ะคือแบบเราชิมเรารู้เลยว่ารสชาติมันเจ้มจนมาก แล้วเขาก็ใช้วัตถุดิบที่แบบว่า
ดีมาก
ดีมากคุณภาพอย่างดี มาแล้วแจ่วฮ้อนหม้อไฟนะคะ โอ้ น้ำซุป เห็นน้ำซุปเลยอะว่าแบบเข้มข้น สามชั้นสันคอ
I know.
ต้องโหลดแป้งไปก่อน
I know. Dangling and talking about it, you know, a tin foil the same thing. I don't know why. I couldn't control it. There's something weird about it.
That's not allergic.
No, I know it's that allergy, but
There's something in your mind.
Yeah, but it's not because I don't like it either. Like, it's not because I don't. It's not that it's not a texture. I don't know.
ต้องเบาไฟนิดนึงนะ
Onions, I don't know, something wrong. Mushrooms, I don't like the texture.
มันเป็นผักพื้นบ้านเขา
มันเห็นปะ
ผักบุ้ง มันอยู่ในชุดปะ
อันนี้จิ้มอันไหนคะแจ่วใช่ปะ
ตำซั่วกากหมูครับผม
ได้หมดเลยสามอันนี่คือน้ำจิ้มแจ่วเขาแค่อยากให้เรารู้ว่าเราชอบอันไหนเอานี้เอาจิ้มอันไหนก่อนนะอันกลาง
ตำซั่วกากหมูครับผม
อืม
จิ้ม
อืมอร่อย
Uh,
อืม
จมูกอ่ะ
What, soup? That one? Oh, sure, whatever. What time is it, Cal? 5:42.
พี่เอาปลาไหม
อืม
Fruit, yeah, mango, yeah, that
ดีอ่ะสดชื่นมากเลยอ่ะ มันแบบ
Green one or yellow one?
I like the yellow
เรียกว่าอะไรอ่ะ มันร้อนมันเครื่องในมันแบบเครื่องเทศ
See if I can show you this one. Yeah, we were small, we used to say like this. Oh, yeah, that's bending. <laughs> Like it's bending like that. And then we used to do this one where we used to take it.
แล้วก็สั่งกุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์มาด้วยนะคะ
ฮะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ปะ
ใช่ใช่มาจากกาฬสินธุ์
มาจากกาฬสินธุ์แล้วก็หัวกุ้งลงไปนะคะนี่ดูน้ำดิน้ำหัวกุ้งไหล
น้ำอะไรมัน
มันหัวกุ้ง
Sweet.
มันเยอะมาก
No? Yeah. Yeah, I can.
ปลาดี
ว้าว
Well, you said that cake wasn't sweet either. That cake was, that's my weakness. My weakness is mangoes and I like it.
โอ้โหน้ำโคตรหวานเลย
อร่อยเลยอ่ะพี่
Yeah, I haven't lost any weight by kg.
ปิดท้ายด้วยเงาะป่า เงาะลอยแก้ว เงาะอัญชันนะคะ เขาบอกว่าโคตรอร่อยเลย ชอบมาก
If I had to choose one to eat for the rest of my life, it would be the hot pot because it has the most variation, of course. But if I think, like I like the, well, I like the pork too, but I like this one too because I like fat. I like this.